สบายดี สวัสดี PFC ทุกคนเด้อเนาะตอนนี้อยู่หน้าเซเว่นทุกคนแต่ว่า เซเว่นตัวนี้น้องลี่เข้าไปละแต่ว่าบ่ได้ เฮ็ดตามที่คิดไว้เพราะว่าพนักงานเพิ่นหาก็เอาเครื่องลงเซเว่นแล้วก็เลยว่าบ่อยากรบกวนเพิ่นเกรงใจน้องลี่ก็เข้าไปซื้อน้ำแล้วก็สิไปหาเซเว่นใหม่ทุกคนน้องลี่สิพา PFC ไปเบิ้งไปพิสูจน์เบิ้งว่าแป้งนัวที่น้องลี่กินอยู่ทุกมื้อขนาดอยู่เซเว่นบ่มีเนาะถ้าหากได้ไปห้างหรือว่าไปแถว โลตัสไปบิ๊กซีที่แบบง่ายๆค่ะน้องลี่สิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อว่ามันบ่มี เนาะแล้วก็แบบที่อยู่น้องลี่กินขนาดกับโบแน่ใจว่าเป็นของแท้หรือของปลอมเพราะว่าบางเทื่อขนาดอยู่อันลาวขนาดตามสำนักข่าวที่เพิ่นลงกวดสอบขนาดมันพบของปลอมแด้ทุกคนอันที่ของเฮากินท่านกับโบแน่ใจว่าของปลอมหรือของแท้แต่ก็แซ่บนัวอยู่ซุมื้อ <laughs> โอเคทุกคนไปตอนนี้สิออกจากเซเว่นนี้แล้วก็สิไป เลาะหาเซเว่นใหม่ทุกคนตัวนี้เราก็ขี่มาออกจากที่พักไก่เติบละกว่าซีฮอดกว่าซีอันเห็นเซเว่นเนาะ โอเคเดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศแถวๆนี้ให้เบิ่งตอนนี้น้องลี่อยู่ห่างออกจาก เซ็นทรัลขอนแก่นกะประมาณ3 กิโลได้ทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปเลาะหาเซเว่นแล้วก็ไปตามหาสิ่งที่น้องลี่อยากเห็นกันทุกคนแล้วก็ที่บอกพี่ FC ว่ามันบ่มีหรือว่ามันมีทุกคนไปเบิ่งพร้อมกันเนาะ แต่ว่าอยู่แถวเทศบาลเมืองนี่แหละทุกคนรถติดเลย แดดฮ้อนฮ้อนทุกคน บำรุงทางเขตขอนแก่น กองบำรุง โอ้สถานีรถไฟอยู่นี่ นี่เห็นบอก โอ้แม่แล้วนี่สถานีรถไฟขอนแก่น โอ้ใหญ่เนาะสถานีรถไฟขอนแก่น นี่รถไฟนะ ตลาดไฟตลาดรถไฟขอนแก่นโอ้ขอนแก่นเด้ โอ้ตัวนี้เด้ที่แบบอัน ไป มานั้นค่ะจึงกลับมาอีกตลาดรถไฟขอนแก่น ชุมชนหลักเมือง ตอนนี้กำลังซอกหาเซเว่นอยู่ทุกคน
โชคชัยที่
โอ้รถทัวร์นักท่องเที่ยว เซเว่นอยู่ด้านนั้น ตอนนี้มาฮอดเซเว่นแล้วทุกคน เป็นเซเว่นน้อยๆตั้งอยู่ริมทาง เมื่อกี้นี้ขี่รถไกล สถานีรถไฟแล้วก็จะมีตลาดรถไฟอยู่หันนำทุกคนอยู่ ข้างๆกันเลยแล้วก็ที่เห็นมีไม้ตัวหนึ่งที่แบบดำๆนะแล้วน้องลี่คิดพอว่าเคยมี FC ผู้หนึ่งเคยมีคน เล่าให้น้องลี่ฟังว่าอันนี้น้องลี่บ่แน่ใจว่าแม่นตัวนั้นบ่เนาะเพิ่นเคยเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่จะอ่านตั้งขอนแก่นนี่นะตั้งชื่อว่าขอนแก่นนี่นะมันจะมีอันไม้หันแต่ก้อนหันไฟหันไม้ขอนแก่นว่าสันละไม้มืดอยู่สิใดกะละบ่ไม้แต่อันแก่น บ่ไหม้แต่แก่นอันต้นมะขามหั้นนะแล้วเพิ่นก็เลยว่าเอิ้นว่าขอนแก่นว่าซั่นทุกคน ก็บ่ฮู้ว่าแม่นบ่เนาะมันก็มีหลายคนก็เว้าไปหลายแนวเอาเป็นว่า FC ผู้ใดฮู้ละคอมเมนต์บอกได้เด้อเนาะแล้วเพิ่นก็ยังบอกว่ามันสิมีไม้ตัวหนึงที่แบบดำๆตั้งโซอยู่แล้วน้องลี่ก็คิดว่าแม่นตรงแม่นตัวนั้นแหละทุกคนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าสิพา PFC ไปเบิ่งว่ามันแม่นบ่เนาะเมื่อกี้น้องลี่นี่ขี่รถกายมาแล้วเห็นทุกคนตั้งอยู่หน้า ตลาดรถไฟขอนแก่นเนาะ โอเคแต่ว่ามื้อนี้ประเด็นเฮาบ่ได้อยู่บอนร้านทุกคนอยู่บอนที่ ผงชูรส เนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันทุกคน มาเซเว่นนี่หมดเงินหลายอันใดก็แบบเป็นตาแซ่บหมด หรือว่าผงชูรสบ่มีอยู่ในเซเว่นวะ อ๋อนี่ เพิ่นบอกว่าอยู่ไทยหั้นนะเพิ่นสินิยมใช้เป็นแบบ อายิโนโมโตะแบบนี้ทุกคนนี่ แต่ว่าอยู่ลาวก็มีได้แต่ว่า อยู่ลองซานนะบ่ค่อยนิยมใช้พ่อน้องลี่ก็บ่ค่อยมักว่าซั่นเพิ่นว่ามันนัว บ่5,000 กีบโอเคอยู่เดะ10 บาท อยู่บ้านน้องลี่หั้น เพิ่นให้ขายแบ่งขายหั้นถุงหนึ่ง5,000ได้ประมาณบ่วงแกงหั้นแหละบ่วงแกงที่แบบเราใช้สดกิน อันนี้57 บาท57 บาทประมาณ30ปลายพันทุกคน สรุปก็คืออยู่เซเว่นบ่มีแบบที่น้องลี่กินแบบน้องลี่กินท่านเพิ่นเอิ้นว่าหยังก็ แป้งนัวข้าเจ้า บ่มีเด้อทุกคนเด้อเนาะน้องลี่ก็ลืมแล้วแต่ว่าถ้าเห็นนี่ฮู้เลยว่ามันแบบนั้นแหละที่ น้องลี่กินทุกมื้อเนาะ โอ้เดี๋ยวมีอันนี้น่ะ ตำแซ่บๆก็ FC เคยซื้อฝากไปให้เทื่อนึง ตำกินแซ่บขนาดเลย เบิ่งอันนี้ก่อน อยู่ลาวหั่น ปลากระป๋อง โอ้บ่มีปลากระป๋องสามแม่ครัวเนาะ ทุกคน ปลากระป๋องอยู่ลาวหั่นนะ 16,000 กีบ อันนี้ 14 บาท อุ้ย 14 บาทก็ถึงอยู่แล้วบ่เนาะ อยู่ลาวหั่น 16,000 กีบทุกคน อยู่ลองซานนะ เงาะกระป๋อง โอ้แซ่บอ่ะอันนี้ มีหลายแนว ตอนนี้อยู่ที่ท็อปมาร์เก็ตทุกคน ท็อปมาร์เก็ตอยู่ที่ตึกขอนแก่นว่าซั่น เดี๋ยวสิมาตามหาเบิ่งทุกคนสิมีบ่เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งทุกคน ตามหาแป้งนัว อยู่บ้านเขาเอิ้นแป้งนัว บางคนเพิ่นก็เอิ้นผงนัวเนาะ มันมาบ่อนนี้แม่นบ่อนใหญ่แล้วก็ทุกคนบ่ฮู้ว่าสิมีบ่เนาะ ถ้ามีอยู่บ่อนใดไปทุกบ่อนน้องลี่สิลองเบิ่ง ถ้ามีอยู่บ่อนใดสิถ่ายให้เบิ่งโลด บ่มีทุกคน มีแต่ อายิโนโมโตะ บ่มีก็มันมีแต่แบบอายิโนโมโตะที่แบบ รุ่นหลายรุ่น ผงชูรสแท้ ไม่หรอแบบนี้บ่ เป็นกาบ่วงคือกันทุกคนเด้ เป็นกาบ่วงแต่ เม็ดกะใหญ่ๆคือกันแต่มันบ่แม่นแบบที่อยู่ลองซานมีอยู่ไทยหั้นสิมีแบบนี้ทุกคน แต่อยู่ลองซานบ่มีก็ โอ้อันนี้9 บาท อันนี้48ทุกคน โอ้48 บาทเป็นจะซื้อก็ เสาปลายพันอยู่ลองซานก็ประมาณนี้แต่ว่ามันสิได้น้อยกว่านี้ บ่มีเด้อทุกคนสรุปก็คือบ่มีเนาะ เงาะกระป๋องนี่แซ่บว่ะ เพิ่นว่ามันเป็นคือน้ำหวานแล้วก็มีเนื้อเงาะอยู่ในนี่ว่าซั่น ป้าเบิ่งแหม เดี๋ยวนี้เนาะผลิตหยังมาก็บ่ต้องย้านเน่าย้านบูดอีกต่อไป น้ำเชื่อม ลูกพีช มะเกียง 50 บาท น้ำมะเกียง สับปะรด ลิ้นจี่ เงาะ ลูกพีช ลิ้นจี่ ลำไย ไปไกลป่านนี้แล้วเนาะ โลกของเราทุกคน มาเบิ่งปลากระป๋องสามแม่ครัว ปลากระป๋อง สามแม่ครัว อุ๊ย มีแต่13 บาทนึงเหรอบ่ทุกคน แม่นบ่ โอ้นี่19โอ้ย18 บาท 18 บาทก็สิอยู่ประมาณ 7-8 พันกีบ แม่นบ่ ถ้าเป็นแพ็ค โอ้ถ้าเป็นแพ็คมี2 4 6 8 10เป็นแพ็คมี10อัน ราคา187 บาท187 บาททุกคน187 บาทก็สิประมาณ 121,000 121,000ทุกคนแต่ว่าอยู่ลาวหั่นน่ะปองหนึ่ง16,000 กีบ 16,000 กีบคูณ2 4 6 8 10คูณ10อยู่ลาว160,000 กีบทุกคน ลื่นกันหลายเติบเนาะโอ้ ถ้าเบิ่งบัตรเมื่อก่อนถ้าเงินยังเหลือแล้วสิซื้อปลากระป๋องไปไว้เพราะน้องลี่ก็มักกิน โอเคทุกคนประมาณนี้ทุกคนคลิปนี้สรุปก็คือมาตามหาแป้งนัวผงชูรสที่ FC ว่าอยู่ไทย ถ้าเป็นพวกแบบห้างใหญ่ๆหันซิมีว่าซั่นน้องลี่มาแล้วบ่มีเลยทุกคนหรือว่ามาบ่ถึกบ่อนบ่เนาะพี่ FC ก็ลองมา คอมเมนต์เบิ่งเด้อเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่ขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเด้อบ๊ายบาย